สวัสดีบัคเสื้อผ้ามือสองค่ะ น้ำค่ะ
แพ้ค่ะ
ค่ะลูกค้าค่ะวันนี้เรามาดูรีวิวนะคะเป็นกระเป๋าผ้างานญี่ปุ่นล็อต เอส พี นะคะน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลค่ะ ราคา สี่พันห้าร้อย บาทนะคะจำนวนผืนอยู่ที่ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ ผืนนะคะ ต้นทุนเฉลี่ยต่อผืนนะคะประมาณ สิบเอ็ด บาทนะคะ
ใบ ใบ ใช่ใบ
อ๋อ ต้นต้นต้นทุนต่อใบนะคะลูกค้าจ๋าประมาณ สิบเอ็ด บาทนะคะ อ่ะ
วันนี
ลูกค้าค่ะวันนี้น่าจะทั้งวันแหละวันนี้
้ ใช่
น่าจะทั้งวันไม่ใช่หมายถึงลูกค้ารำคาญเราทั้งวัน
อ้าว
อ่ะลูกค้าค่ะสำหรับหมวดนี้นะเป็นอ่าเป็นกระเป๋าผ้านะคะลูกค้าจ๋าเป็นโปรของเดือนธันวาคมค่ะลูกค้าค่ะจาก
จ้ะ
สี่พันห้าร้อย บาทเราไม่ขายค่ะสำหรับสมาชิกนะคะเอาไปเลย สองพันเก้าร้อย บาทค่ะ สองพันเก้าร้อย บาทจ้า จากปกติค่ะลูกค้าค่ะต้นทุน สิบเอ็ด บาทลดเหลือเพียง
อ่ะ
แปดบาทต่อใบนะคะ
แปดบาท ใช่แล้วค่ะลูกค้าจากวันนี้รายการที่สองของเราก็เป็นโปรโมชั่นสำหรับสมาชิกในเดือนธันวาคมของเราเช่นเดียวกันนะคะลูกค้าจ๋าเป็นหมวดกระเป๋าผ้านะคะลูกค้าจ๋าลดโลกร้อนสามารถใส่ไปเรียนก็ได้หรือจะใส่ไปช้อปปิ้งก็ได้ลูกค้าจ๋าสามารถใส่ได้หมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเน้นเป็นผ้าดิบผ้าแคนวาสค่ะลูกค้าค่ะเป็นงานกระเป๋าผ้านะคะแบบนี้สีอาจจะไม่ได้ฉูดฉาดมากลูกค้าจ๋าเพราะว่าเป็นโทนญี่ปุ่นแต่ว่าเหมาะกับช่วงนี้เหมาะกับนักศึกษานักเรียนมหาลัยสาวออฟฟงสาวออฟฟิศนะคะลูกค้าจ๋าแบบนี้คือเลิศนะลูกค้าจ๋าดูค่ะเป็นลายสกงลายสกรีนนะคะมีมาเป็นลายเรียบๆนะคะมีมานะคะ
อ่ะ ใช่จ้ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าจะเป็นสกรีนตัวการ์ตูนก็มีลูกค้าจ๋าหรือจะเป็นสกรีนตัวหนังสือแบบนี้ก็มีนะคะลูกค้าจ๋าในนี้มีคละกันเลยนะตั้งแต่ใบเล็กใบใหญ่ลูกค้าจ๋าใบกลางๆก็มีนะคะ
ใช่ค่ะค่ะค่ะมาหมดเลยที่สำคัญค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับสมาชิกนะคะโปรโมชั่นค่ะลูกค้าค่ะ
ยังไงจ๊ะ
สี่พันห้าร้อย บาทไม่ขายจ้ะ
ไม่ขายค่ะ
ขายเพียง สองพันเก้าร้อย บาทค่ะ ตบอย่างเดียวเนี่ย
วันนี้เราจะตบมือทางไลฟ์ค่ะลูกค้าจ๋า
กระดิ่ง ใช่ตบมือทั้งวันค่ะลูกค้าจ๋าวันนี้เพราะว่าโปรโมชั่นของเราจัดหนักจัดเต็มสำหรับใครนะคะลูกค้าจ๋าที่อยากรู้ว่ารายการโปรโมชั่นมีอะไรบ้างลูกค้าจ๋าทักหาพนักงานขายโดยตรงได้เลยหรือว่าเข้าไปดูที่หน้าเพจตอนนี้ได้ค่ะลูกค้าจ๋าโปรโมชั่นเรามีถึงสิบรายการเลยนะ
อ่ะ วิ ใช่ค่ะ อัพแล้ว ใช่
สิบรายการเลยค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับราคาพิเศษนะคะใครที่แบบว่ามียอดอยู่นะยอดสะสมอยู่นะลูกค้าจ๋า สะสมให้ครบ สองหมื่น ค่ะได้เป็นสมาชิกแล้วก็ไม่มีวันหมดอายุด้วยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะเป็นสมาชิกกับบัคของเราไม่มีวันหมดอายุนะคะลูกค้าจากบัคว่าเปิดมา สิบสี่ ปีลูกค้าจะเคยซื้อตั้งแต่เมื่อ สิบ ปี สิบสี่ ปีที่แล้วลูกค้าสามารถอ่าเป็นสมาชิกแล้วก็สามารถมาซื้อในราคาสมาชิกได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าเพื่อเจอรายการสินค้าตัวไหนลูกค้าจ๋าใคอยู่แล้วเล่นอยู่แล้วซื้อเก็บซื้อตุนได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าเพราะว่าตัวโปรโมชั่นของเราจะสับเปลี่ยนกันไปทุกเดือนนะคะลูกค้าจ๋าทุกๆเดือนจะไม่เหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสับเปลี่ยนกันไปเนาะแต่ว่ามี ข้อนิดนึงแพรจ๋าสำหรับใครที่เป็นสมาชิกแบบนานๆแล้วนะคะลูกค้าจ๋า
The Not Fake ค่ะ ยังไงจ๊ะ อ่า
ขอแค่อย่างเดียวเลย
อย่างเดียว
ขอให้จำชื่อหรือเบอร์โทรที่เคยเปิดบิลได้
อ่ะ
ลูกค้าจ๋าขอแค่จำชื่อหรือเบอร์โทรที่เคยเปิดบิลได้แต่ถ้าลูกค้ามาลูกค้าบอกว่าโอ๊ยพี่เคยมาอยู่เมื่อก่อนน้องจำพี่ไม่ได้เหรออุ้ย
วิ
อุ้ยก็ยากอยู่นะปกติเนี่ยลูกค้าจ๋าเนี่ยเจอหน้ากันทุกวันยังจำไม่ได้พรุ่งนี้มาลืมหน้ากันแล้วนะ
เหมือนแล้วนะ ใช่ อันนี้คือความจริง
คือความจริงอ่ะเรื่องหาค่ะใครที่เป็นสมาชิกแล้วนะสามารถซื้อได้เลยหนึ่งกระสอบก็จ่ายยอดเพียง สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋าหนึ่งกระสอบก็จ่ายยอดเพียง สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าหรือจะเป็นแบบงานป้ายห้อยแบบนี้ก็อาจจะมีมานะคะลูกค้าจ๋าแบบนี้เลยนะลูกค้าจ๋าเป็นใบเล็กแบบนี้ลูกค้าจ๋ากำลังพอดีเลยใส่อ่าห่อข้าวก็ได้ลูกค้าจ๋าไปทำงานก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าอ่าหรือจะเป็นกระเป๋าแบ็คใหญ่ๆลูกค้าจ๋าใส่ของในซูเปอร์ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะในนี้มีหลากหลายสาขามาเลยนะคะ
ใช่ค่ะน่ารักมากลูกค้าค่ะจริงๆนะกระเป๋าผ้าเป็นเอ่ออะไรที่ขายได้ตลอด
ใช่
เป็นอะไรที่ขายได้ตลอดค่ะลูกค้าจ๋าแล้วก็ค่อนข้างทนด้วยต่อใบต่อผืนลูกค้าสะพายอยู่เนี่ยค่ะห้าหกปีนะเอาไปซักกลับมาใหม่เหมือนเดิมเพราะว่าเป็นงานผ้า
วิห้าหกปีซักทีเลยเหรอ
ใช่จ้าเอาก็ประมาณนั้น <laughs> อันนี้อ้างอิงไว้ลูกค้าก็เลยรู้หมดเลยว่าหกปีซักที
ไม่เชื่อเลย อยากขายกัน
ลูกค้าค่ะแบบนี้ลูกค้าจ๋าเอาเข้าเครื่องปั่นซักออกมาก็ยังสภาพดีเหมือนเดิมนะเพราะว่าเป็นกระเป๋าผ้านะคะลูกค้าจ๋าวิสวยนะ
สวยเลยค่ะลูกค้าจ๋าแถมแบบพกพาง่ายด้วยนะคะลูกค้าจ๋าพับเก็บเป็นชิ้นเล็กๆในกระเป๋าใบใหญ่ก็ได้ลูกค้าจ๋าหรือจะมีแบรนด์เนมใบหนึ่งกระเป๋าผ้าใบหนึ่งก็ได้ลูกค้าจ๋าพับเก็บในกระเป๋าเวลาฉุกเฉินลูกค้าสามารถหยิบออกมาใช้ก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าอาจจะไปเจอของที่ถูกใจตามข้างทางหรือว่าตามแบบเซเว่นซูเปอร์มาร์ทที่เขาไม่ได้ให้อ่าถุงพลาสติกแล้วที่เขารณรงค์ลดโลกร้อนงดใช้ถุงพลาสติกลูกค้าจ๋าหยิบตัวนี้ขึ้นมาใช้ได้เลยนะคะ
ดูค่ะกระตรงการ์ตูน ถุงใช่ค่ะ นี่น่ารัก ใช่ค่ะบางพื้นที่นะทุกวันนี้เนาะบางที่ก็อาจจะไม่ได้ให้ถุงแล้วนะบางที่ต้องมียอดด้วยนะคะลูกค้าจ๋ามียอดเท่านั้นเท่านี้นะคะถึงจะได้ถุงนะคะ
อ่า ใช่ค่ะ
บางทีก็หอบพลุงพลังกันเลยทีเดียวค่ะลูกค้าจ๋า
เช่นหนูนี่แหละ
มีติดไว้สักผืนสักใบลูกค้าจ๋าหรือว่าใครเป็นพ่อค้าแม่ค้านะไม่ว่าจะขายของทุกอย่างยี่สิบเนาะ
ถูกต้อง อ่าใช่
ของทุกอย่างยี่สิบของทุกอย่างหกสิบค่ะลูกค้าจ๋าหรือตามร้านโชห่วยต่างๆนะคะลูกค้าขาหรือแม้แต่ช่วงนี้ใกล้ปีใหม่แล้ว
อ่า
บางร้านนะมีมียอดให้ลูกค้านะแบบโอ๊ยซื้อครบห้าร้อยเอาไปเลยกระเป๋าผ้าเลือกเอาเลยซื้อครบห้าร้อยเธออยากได้กระเป๋าผ้าไหนเธอเลือกเอาไปเลยคนละหนึ่งใบหนึ่งใบลูกค้าเอาไปทำโปรโมชั่นแบบนี้ก็มียิ่งช่วงปีใหม่ช่วงคริสต์มาสนะคะลูกค้าจะเอาไปทำโปรโมชั่นนะคะได้เหมือนกันนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะลูกค้าจะว่าจะซื้อไปบริจาคก็ได้เช่นเดียวกันนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับงานตัวนี้นะคะลูกค้าจ๋าสำหรับลูกค้าที่เป็นสมาชิกในราคา สองพันเก้าร้อย บาทแต่ว่าลูกค้าท่านใดที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะตัวนี้จะอยู่ในราคา สี่พั ห้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้าจ๋าสามารถเลือกซื้อโปรโมชั่นของเราจำนวน สิบ รายการนี้ลูกค้าจ๋าสามารถคละกันได้เลยนะ ในราคาโปรโมชั่นให้ครบราคา สองหมื่น บาทนะคะ จะได้เป็นสมาชิกเลยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะสองผืนนี้เป็น Uniqlo ทั้งคู่เลยลูกค้าค่ะเรื่องแบรนด์เอาจริงๆดูไม่ละเอียดนะคะลูกค้าค่ะดูไม่ละเอียดเนาะเพราะเขาเป็นกระเป๋าผ้านะคะป้ายเขาอาจจะอยู่ข้างในบ้างอ่าอยู่ตรงฐานบ้างนะคะลูกค้าจ๋าใครที่เอาไปถ้าอยากจะขายงานแบรนด์ก็เอาไปคัดแยกต่างหากนะคะลูกค้าจ๋าไปคัดแยกดูอีกทีหนึ่งนะคะแต่ลูกค้าจ๋าใครที่แบบว่าอยากทำราคานะแนะนำเอาไปปั่นนิดนึงลูกค้าจ๋าเอาไปปั่นนิดนึงนะคะแล้วก็จะขึ้นทรงสวยเลยนะคะ
ป๊า ด ไม่ได้ดู อ่า ใช่ค่ะจะได้เห็นทรงที่ชัดเจนกว่านี้นะคะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าอยากเสนอนำเสนอใบนี้ลูกค้าจ๋าใบนี้แบบใส่ไปเรียนก็ได้ใส่ไปทำงานก็ดีลูกค้าจ๋าใส่ได้หมดเลยเพราะว่าตัวนี้เขามีแบบกระเป๋าด้านนอกนี้ให้ด้วยลูกค้าจะใส่เป็นกระอ่ากระติกน้ำก็ได้ลูกค้าจ๋าหรือจะเป็นกระเป๋าเงินกระเป๋าสตางค์ก็ได้ใช่ค่ะ
อุ้ยสนุปปี้ ใช่โน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กเนาะใส่ได้ iPad
แถมเขาแบบบางบางบางผืนเขามีแบบมีซิปด้านนี้ให้ด้วยแล้วก็มีกระเป๋าชิ้นเล็กข้างในอย่างนี้ให้นะคะลูกค้าจ๋ามีซิปให้แบบนี้ด้วยนะ
ใช่ค่ะแต่ว่าก็แล้วแต่ใบนะคะลูกค้าจะเน้นย้ำอีกรอบลูกค้าค่ะราคาเต็มเราอยู่ที่
ใช่จ้ะ
สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ
ใช่ค่ะ
ราคาเต็ม สี่พันห้าร้อย บาทค่ะแต่โปรโมชั่นนะสำหรับสมาชิกของบัคค่ะลูกค้าจ๋าเหลือ
สนุปปี้ค่ะ
สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น
ใช
หนึ่งกระสอบก็จ่ายยอดเพียง
่
สองพันเก้าร้อย บาท
ถูกต้องค่ะ
หรือใครยังไม่ได้เป็นสมาชิกลูกค้าจ๋าใครยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะอันนี้น่าจะประมาณ หกเจ็ด กระสอบไหมประมาณเจ็ด
ได้
กระสอบเนาะ
ใช่ค่ะ
ประมาณเจ็ดกระสอบค่ะลูกค้าจ๋าซื้อเลยเจ็ดกระสอบนะคะได้ราคาสมาชิกไปเลยในกระสอบละ สองพันเก้าร้อย บาทแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นลูกค้าจ๋าเช็คสต็อกสินค้าอีกทีหนึ่งเนาะเพราะว่าโปรโมชั่นเราออกมาก็ค่อนข้างเร็วนะ
ใช่
ออกมาแล้วบางรายการอาจจะหมดแล้วก็มีนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะทางที่ ดี ดี เอ็ม เข้ามาก็ได้ลูกค้าจะไม่จะเป็นเพจ Facebook หรือว่า ไลน์ นะคะลูกค้าจะทักเข้ามาพูดคุยสอบถามขอดูรีวิวรายการสินค้าก่อนก็ได้หรือจะโทรหาพนักงานขายโดยตรงก็ได้นะคะลูกค้าจะเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าเฟซนะคะห้าหกเบอร์โทรลูกค้าสามารถเลือก อ่าเลือกโทรได้ตามใจเลยนะลูกค้าชอบเบอร์ไหนกดเบอร์นั้นได้เลยนะคะหรือจะเอาเบอร์ไป add ไลน์ก็ได้ในนั้นจะขึ้นเป็นไลน์พนักงานขายทุกคนเลยนะคะ
น่ารัก ใช่ค่ะลูกค้าน่ารักมากใบเล็กใบให่ญ่มีมาลูกค้าค่ะผ้าหนาผ้าบางมีมาผ้าดิบผ้าแคนวาสนะคะลูกค้าจ๋าส่วนใหญ่จะเน้นเป็นผ้าดิบผ้าแคนวาสนะลูกค้าจ๋าจะเป็นผ้าที่แบบกำลังฮิตอะดูค่ะโทนมินิมอลมากใครสายคาเฟ่ได้
ใช ถูกต้องค่ะ อุ้ยหนูชอบอันนี้แบบ ได้
เออขายตามคาเฟ่เนาะบางท่านนะลูกค้าจ๋าเปิดร้านคาเฟ่ก็ไปขายในคาเฟ่ได้อ่ะใช่
เออ มีเค้ก ลูกค้าจะซื้ออ่าใส่เค้กให้ลูกค้า
โอ้ยในการ
กลับบ้าน
จะใส่ได้ใช่ไหมใส่ในกล่องเหรอ
ได้ ใส่ในกล่องเอากล่องใส่เอาเค้กใส่กล่องแล้วก็ใส่กระเป๋ากลับบ้าน
ได้เหมือนกันได้ โอเค ได้ได้เหมือนกันลูกค้าค่ะดูค่ะน่ารักเนาะ
ใช
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นค่ะลูกค้าจ๋าน่ารักมากใครชอบงานญี่ปุ่นใครชอบงานมินิมอลนะคะตัวนี้เลยแนะนำค่ะลูกค้าจากงานกระเป๋าผ้านะคะ
่ ใช่ค่ะลูกค้าจะสนใจสามารถ ซี เอฟ ได้เลยนะมีทั้งกระสอบใหม่แล้วก็กระสอบรีวิวนะคะลูกค้าจะชอบกระสอบรีวิว ซี เอฟ ได้เลยตามอ่าได้ตามที่รีวิวทุกตัวนะคะหรือจะรับเป็นกระสอบใหม่ไปลุ้นเองไปเปิดเองก็ได้เช่นเดียวกันนะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะอ่ะอันนี้เรารีวิวให้ลูกค้าดูกันประมาณคร่าวๆนะคะเดี๋ยวในส่วนที่เหลือยังไงนะคะเดี๋ยวให้ลูกค้าที่รับกระสอบนี้ไปลุ้นดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับหมวดนี้นะคะเป็นงานกระเป๋าผ้านะคะลูกค้าจ๋าเป็นงานญี่ปุ่นล็อต เอส พี น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลราคา สี่พันห้าร้อย บาทค่ะจำนวนใบนะคะอยู่ที่ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ ใบ ต้นทุนเฉลี่ยต่อใบนะคะประมาณ สิบเอ็ด บาทนะคะแต่ว่าค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับตัวนี้นะคะสำหรับเดือนนี้นะคะโปรโมชั่นสำหรับสมาชิกค่ะลูกค้าค่ะจาก สี่พันห้าร้อย บาทเราไม่ขายค่ะเราขายเพียง สองพันเก้าร้อย บาทค่ะ เหลือเพียง สองพันเก้าร้อย บาทจ้า จากปกติค่ะลูกค้าค่ะต้นทุนประมาณ สิบเอ็ด บาทนะคะลดเหลือเพียง แปด บาทต่อใบเท่านั้นนะคะ
ค่ะและสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อบักเราได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี หรือจะเป็นเบอร์โทรนะคะ หรือจะเข้ามาที่บริษัทได้ค่ะ บักเราเปิดทุกวันเลยค่ะ ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะ ฝากติดตามอีกสองช่องทางเป็นช่องทาง YouTube และ TikTok ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ